วันนี้ครูนาจะมาพาฝึกโยคะบำบัดนะคะ คลายความตึงนะคะ เมื่อยล้าที่คอบ่าสะบักแล้วก็หลังส่วนบนค่ะ ใครที่นั่งนานหรือทำงานหน้าคอมทั้งวันนะคะ ห้ามพลาดค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ผู้ฝึกนั่งอยู่ในท่านั่งทับส้นเท้านะคะ นิ้วโป้งเท้าแตะกันเปิดส้นเท้าออกเล็กน้อยแล้วนั่งลงไปบนส้นเท้าเลยนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่านั่งในท่านี้ไม่สบายนะคะ อาจจะนำบล็อกนะคะมารองใต้สะโพกไว้ หรือจะนั่งในท่าไขว้ขาก็ได้ค่ะ นั่งตัวตรงหลังตรงเลยนะคะ มือวางข้างลำตัวค่ะ หายใจเข้าครั้งต่อไปค่ะ วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะเลยนะคะ ศอกเหยียดตรงท้องแขนอยู่ข้างใบหู หายใจออกครั้งต่อไปค่ะ ลดมือขวาลงมาค่ะ เอียงตัวมาทางขวา หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ เปิดอกซ้ายไปเล็กน้อยนะคะ แล้วค่อยๆลดแขนซ้ายลงค่ะ ลดลงมานะคะ จินตนาการว่าเราจะใช้แขนซ้ายวาดเป็นวงกลมนะคะ วงที่กว้างที่สุดเลยนะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นค่ะ จังหวะที่ลดแขนลงหายใจออก เราจะทำทิศทางละ5รอบนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ วาดขึ้น หายใจออกค่ะ เปิดไปด้านหลังค่ะ แล้วลดลงค่ะ อีกหนึ่งรอบนะ หายใจเข้าค่ะ วาดแขนขึ้น หมุน เปิดอกเปิดไหล่ไปแล้วลดลงค่ะ หายใจออกค่ะ โอเค ยกขึ้นมาก่อน หายใจเข้านะ แล้วคราวนี้เราย้อนกลับทิศทางบ้างค่ะ ลดลงมาด้านหน้าก่อน ลงไป เปิดไปด้านหลังแล้วยกขึ้น หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าวาดขึ้น หายใจออกค่ะ วาดลงนะคะ เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของของเหลวนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มองศานะการเคลื่อนที่ของข้อไหล่ด้วยนะ หายใจเข้าค่ะ ยกแขนขึ้น ยกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกค่ะ ลดมือซ้ายลงนะ มาจับที่หูข้างขวาเลยนะคะ มือขวานะเราจะจับข้อเท้าไว้ก็ได้ หรือใครไม่ถนัดเอาไพล่หลังไว้เฉยๆก็ได้ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกพาหูซ้ายนะคะ ลงมาหาไหล่ซ้าย รับรู้ความรู้สึกยืดตึงนะคะ ที่ลำคอบ่าสะบักข้างขวานะ หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ ผ่อนคลาย ไม่ต้องออกแรงมากนะคะ น้ำหนักของมือก็เพียงพอเนาะ หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกเราจะหมุนนะคะ หมุนคอมาทางซ้ายค่ะ ก้มลงมองที่สะโพกซ้าย มือนะคะ ไปจับที่ด้านหลังศีรษะแล้วกดลงมาเบาๆ เปลี่ยนตำแหน่งการยืดนะคะ มายืดกล้ามเนื้อที่เชื่อมระหว่างต้นคอแล้วก็สะบักนะคะ ที่ชื่อว่า levator scapulae เนาะ นะ หายใจเข้าลึก หายใจออกกดลงมาเบาๆ ค่อยๆคลายค่ะ ยกแขนซ้ายขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกลดมือลง ผ่อนคลาย หายใจเข้าค่ะ วาดสองแขนขึ้นเหนือศีรษะ ยืดแขนให้ตรงเลย ท้องแขนอยู่ข้างใบหู หายใจออกค่ะ ลดมือซ้ายลงค่ะ และเอียงตัวมาทางซ้าย หายใจเข้า หายใจออกค่ะ เปิดอกซ้าย เปิดไหล่ซ้ายนะคะ แล้วค่อยๆลดแขนนะคะ ลงไปทางด้านหลัง เราลดลงมา นึกถึงการใช้แขนของเรานะคะ วาดวงกลมวงใหญ่ๆเลยนะ ทิศทางละ5รอบค่ะ ในจังหวะที่ยกแขนขึ้นให้หายใจเข้า ในจังหวะที่ลดมือลงให้หายใจออกนะ หายใจเข้าวาดขึ้น หายใจออกค่ะ ลดลง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ วาดขึ้น คราวนี้ย้อนกลับทิศทาง หายใจออกมาด้านหน้าก่อน ลดลงไปด้านหลัง ขึ้น หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าวาดขึ้น หายใจออกลดลง สุดท้ายนะ หายใจเข้าค่ะ วาดขึ้นนะคะ แล้วยกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกค่ะ ลดมือมาจับที่หูข้างซ้าย หายใจเข้า หายใจออกพาหูขวาลงมาหา ไหล่ขวา มือซ้ายจะจับข้อเท้าไว้ หรือถ้าจับไม่ถึงรู้สึก ไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็เอาไพล่หลังไว้เฉยๆได้นะ รับรู้ความรู้สึกยืดตึงนะคะ ที่ต้นคอบ่าไหล่ข้างซ้าย หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รับรู้ลมหายใจ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกหมุนคอนะคะ หมุนศีรษะมาทางขวา ก้มลงมามองที่สะโพกขวาเลย มือขยับไปจับที่ด้านหลังศีรษะแล้วกดลงมาเบาๆ รับรู้ความรู้สึกยืดตึงนะคะที่ กล้ามเนื้อนะคะที่เชื่อมระหว่างต้นคอลงมาที่ขอบสะบักด้านในของข้างซ้ายนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าค่ะยกกลับขึ้นมานะคะชูแขนขึ้น หายใจออกค่ะลดมือลงผ่อนคลายค่ะ ใครที่ไม่ถนัดนะคะในท่าเข่าชิดสามารถแยกเข่ากว้างได้นะ หายใจเข้านะคะยกสองแขนขึ้นนะยืดข้างตัวออกยาวๆหายใจออกค่ะโน้มตัวไปด้านหน้าค่ะค่อยๆเดินมือไปนะคะเดินไปให้สุดเลย เราค่อยๆหมอบหน้า พักลงไปเลยนะคะที่แมทเลย หายใจเข้าลึก รู้สึกหน้าท้องขยายนะคะ หลังขยาย หายใจออกค่อยๆปลดปล่อยความตึงนะคะที่สะบักนะคะแนวหลังแล้วก็สะโพกนะคะออกไปเลย หายใจเข้าครั้งต่อไปค่ะค่อยๆเงยหน้าขึ้น หายใจออกเราจะยกมือขวาขึ้นจากพื้นเอาสอดใต้แขนซ้ายนะคะสอดเข้าไปเลยแล้ววางไหล่ขวาลงนะคะวางหน้าผากลงไป หายใจเข้าออกสบายๆ 2-3 รอบ รับรู้ความรู้สึกยืดตึงที่ไหล่ด้านนอกนะ ข้างขวาเนาะ หายใจเข้าครั้งต่อไปเงยหน้าขึ้นหายใจออกดึงมือขวาออกมานะคะเหยียดออกไปหายใจเข้าหายใจออกมือซ้ายสอดใต้แขนขวา แล้ววางหน้าผากลง มือขวานี่เหยียดไปด้านหน้าให้สุดเลยนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลายรับรู้ความรู้สึกยืดตึงนะคะที่ไหล่ด้านนอกนะคะข้างซ้าย หายใจเข้าครั้งต่อไปเงยหน้า หายใจออกค่ะค่อยๆดึงมือซ้ายออกมา เอามือค่อยๆเดินกลับเข้ามาหาตัวนะคะยกหลังยก ตัวขึ้นมาช้าๆหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ ทีนี้ให้เราโน้มไปด้านหน้านิดนึงนะคะแล้ววางมือลงที่พื้นด้านหน้าของเรานะคะ กว้างกว่าช่วงเข่าเล็กน้อยนะคะให้เรา ยกนิ้วมือหย่งนิ้วมือไว้ยกอุ้งมือขึ้นแบบนี้เลยนะหายใจเข้าค่ะยืดอกยืดหลัง หายใจออกให้เราหันหน้าไปทางขวานะคะแล้วโน้มตัวมาด้านหน้างอข้อศอกค่ะ แล้วกดไหล่ซ้ายลงมาหาพื้นเหมือนกับว่าเราจะกดไหล่ซ้ายลงมาหาพื้นเนาะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้ากดมือค่ะดันตัวยกกลับขึ้นมาตรงกลาง หายใจออกหันหน้าไปทางซ้าย โน้มไปด้านหน้างอข้อศอกพับตัวลงค่ะ กดไหล่ขวา ลงมาหาพื้น สังเกตความรู้สึกของเรานะคะว่ารู้สึกตรงไหน หายใจเข้ามือดันพื้นยกตัวขึ้นมาตรงกลาง หายใจออกหันหน้าไปขวาแล้วลงมาใหม่ งอข้อศอกแล้วกดไหล่ซ้ายลงมา เราจะรู้สึกยืดนะคะรู้สึกถึงการขยายของทรวงอกนะคะทางด้านซ้ายนะคะทางด้านหน้าไหล่ซ้ายเนาะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมา หายใจออกหันไปซ้ายแล้วก้มลงมาใหม่คราวนี้กดไหล่ขวาลงมารู้สึกยืดที่อกขวาไหล่ขวา หายใจเข้ายกกลับขึ้นมาตรงกลาง หายใจออกค่ะ ผ่อนคลาย เดินมือไปด้านหน้านะคะยกสะโพกขึ้นเนาะ เดินมือไปไกลๆเลย ไปให้ไกลที่สุดเลยนะคะ ใครทำได้นะคะ ค่อยๆหย่อนหน้าอกลงมา ใครทำได้นะเราจะวางคางลงแต่ถ้ารู้สึกว่ายากไปทำไม่ได้นะคะก็ให้วางหน้าผากแทนนะคะใครทำได้นะวางคางลงไปเลย หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลายนะคะรู้สึกยืดตึงนะคะที่ สะบักนะสะบักหลังส่วนบนนะคะลงมาที่ท้องแขน ทีนี้นะคะลองหงายมือเนาะแล้วนะคะเอามือมาแตะกันค่ะแล้วงอข้อศอกยกนิ้วมือชี้ขึ้นหาเพดาน ใครไม่ได้ก็วางกลับไปที่เดิมได้เลย ตรงนี้เราจะรู้สึกยืดนะคะที่ ต้นแขนมากขึ้นเนาะที่ท้องแขนมากขึ้นนะคะ ค่อยๆคลายวางมือกลับไปนะ วางศอกศอกยังอยู่ที่เดิมนะคะศอกห่างกันเท่ากับความกว้างของช่วงไหล่นะคะ กดศอกให้แน่นๆเลยนะ กระชับสะบักไว้นะคะจิกเท้าด้านหลังค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะเราจะยกสะโพกขึ้นสูงๆยกแล้วพยายามให้หลังอยู่ในแนวราบคล้ายๆกับ downward facing dog นะคะหลังไม่งอเนาะ ถ้าไม่ถนัดให้ขยับเท้าเข้ามานิดหนึ่งได้ไม่ขยับเข้ามาเยอะนะ ค่อยๆกดส้นเท้าลงมาทีละข้าง ตามมองไปที่เท้าของเราได้เลยนะ พยายามชูสะโพกขึ้นไปหาเพดานนะคะไม่ม้วนก้นลงมา กดศอกไว้ ท่านี้ช่วยให้ สะบักไหล่แข็งแรงนะคะ ถ้าไหวนะคะค่อยๆกดส้นเท้าลงมาใกล้พื้นเลย ไม่ไหวไม่ได้ก็งอไว้ได้นะคะ งอเข่านิดหนึ่งหรือแล้วก็ยกส้นเท้าไว้ได้นะคะที่สำคัญคือให้เรานะคะยกสะโพกขึ้นไปสูงๆ alignment ก็จะคล้ายๆกับ downward dog เลยเนาะ หายใจเข้าลึกออกยาว ค่อยๆนะคะ งอเข่าแล้ว ลดเข่าลงไปที่แมทนะ เงยหน้าขึ้นมาช้าๆมองนะคะมองตรงไปด้านหน้า เราจะค้างไว้ตรงนี้สักครู่หนึ่งหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ เมื่อสักครู่ที่เราก้มศีรษะต่ำนะคะก็จะมี เลือดนะคะ ไปเลี้ยงที่ศีรษะของเรามากมายนะคะ ตอนนี้เราจะออกจากท่าก็ให้เรายกศีรษะขึ้นมานิดนึงนะคะ ชะลอความเร็วของการไหลเวียนของเลือดนะคะให้เขาแบบไหลกลับมานิดหนึ่งนะ โอเค ค่อยๆนะคะ ยกตัวขึ้นมายืนบนเข่า อยู่ในท่าคุกเข่าเลย ตรงนี้นะคะผู้ฝึกใหม่นะ อาจจะเตรียมบล็อกไว้ได้นะคะ เตรียมบล็อกไว้นะเราจะทำ camel นะคะไว้ข้างๆข้อเท้าตรงนี้นะ ผู้ฝึกใหม่ก็เอาแนวตั้งก่อน ถ้าทำไปเรื่อยๆแล้วนะคะยืดหยุ่นขึ้นแล้วก็ปรับให้เตี้ยลงจนในที่สุดแล้วก็ไม่ต้องใช้บล็อกได้เอามือนะคะวางไว้ที่สะโพก เอานิ้วมือชี้ขึ้นด้านบนแบบนี้หรือใครไม่ถนัดใครรู้สึกว่าเจ็บข้อมือก็เอานิ้วมือชี้ลงก็ได้นะคะใครได้ชี้ขึ้นแบบนี้เลย หายใจเข้าค่ะยืดหลังยืดอกขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะเราจะ ผลักสะโพกไปด้านหน้าเยอะๆแล้วก็ยกอกขึ้นสูงๆผลักไปด้านหน้า ต้นขานะคะจะตั้งฉากต้นขาจะไม่ไปด้านหลังพยายามให้ตั้งฉากหรือไปด้านหน้าได้แต่ว่าเราจะไม่ไปด้านหลังแบบนี้เนาะ ผลักไปด้านหน้าเลย ม้วนก้นไว้ ขมิบก้นไว้ ยกอกขึ้นสูงๆแล้วมองไปที่เพดาน หรือมองสูงด้านหน้าก็ได้นะคะ เราจะค้างไว้ที่ตรงนี้ก็ได้หรือถ้าคิดว่าเราไปต่อได้เราก็ค่อยๆลดมือลงมาที่บล็อกก่อน แล้วถ้าไหวก็ลองไปจับที่ส้นเท้าเนาะ แบบนี้ถ้าใครไหวนะคะ ลงมาที่ส้นเท้า หรือค่อยๆปรับความสูงของบล็อกลงก่อนก็ได้ เวลาออกจากท่าให้เราเอามือนะคะประคองที่สะโพกนะคะแล้วยกตัวขึ้นมาช้าๆแบบนี้เลย ค่อยๆนั่งลงไปบนส้นเท้า หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆนะคะเดินมือไปด้านหน้า หมอบลงไปพักนะคะ ในท่าชายโพส หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าครั้งต่อไปเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่อยๆเดินมือกลับเข้ามา ยกตัวขึ้นมาช้าๆยกศีรษะขึ้นลำดับสุดท้ายหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าค่ะว่าสองแขนขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกค่ะบิดตัวไปทางซ้ายลดมือลงมือขวาจับเข่าค่ะมือซ้ายวางพื้นด้านหลัง หายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกค่อยๆนะคะบิดตัวไปทางซ้าย ตามองข้ามไหล่ซ้ายไปด้านหลังเลย หายใจเข้ากลับมาด้านหน้าวาดแขนขึ้น หายใจออกค่ะบิดไปทางขวา มือซ้ายจับเข่าขวามือขวาวางพื้นด้านหลัง หายใจเข้าหายใจออกค่ะค่อยๆบิดไปทางขวา ตามองข้ามไหล่ขวาไปด้านหลังเลย หายใจเข้ากลับมาด้านหน้านะคะประสานมือนะคะยืดขึ้นไปหา เพดานเลยผลักฝ่ามือขึ้นหายใจเข้า หายใจออกถ้าไหวนะคะดันมือไปด้านหลังเยอะๆยืดอกไว้นะคะถ้าไหวแขนไปด้านหลังศีรษะเลย หายใจออกค่ะค่อยๆคลายมือออกค่ะ แล้วลดมือลงข้างลำตัว ผ่อนคลายหมุนหัวไหล่เบาๆคลายหลังคลายไหล่นะคะผ่อนคลายสบายๆหายใจเข้าวาดแขนขึ้นใหม่ ประกบฝ่ามือ หายใจออกค่อยๆลดมือลงพนมกลางอก ค่อยๆโน้มหน้าผากลงมาจะลดปลายนิ้วมือ นามัสเต ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาฝึกด้วยกันนะคะมาแชร์พลังงานดีๆร่วมกันนำพลังงานดีๆนี้ติดตัวไปใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีค่ะสุขภาพดีไม่มีขายนะคะอยากได้ต้องทำเองแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ